สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่บาเบลก็จะมาสอนเนาะเกี่ยวกับโมลค่ะน้องๆมันจะอยู่ในเรื่องปริมาณสารสัมพันธ์นะคะ ก็คือจะเป็นเคมีม .สี่ เทอมสอง โอเค ทีนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะ โมลคืออะไรเด็กๆคะสารใดๆก็ตามหนึ่งโมลเนี่ยจะมีจำนวนอนุภาคเป็น หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม อนุภาคเสมอค่ะ จดไปพร้อมพี่นะคะสารหนึ่งโมล มีจำนวน อนุภาคนะคะเท่ากับ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม อนุภาคเสมอ นะคะ เด็กๆคะ ไอ้เจ้า หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสามเนี่ยเขาจะเรียกว่าเลขอะโวกาโดค่ะเลขอะโวกาโดสัญลักษณ์ย่อก็คือ N ใหญ่ห้อย A เล็ก นะท่องพร้อมกันค่ะสารใดๆหนึ่งโมลมีจำนวนอนุภาค เป็น หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม อนุภาคเสมอค่ะแต่ทีนี้อนุภาคเนี่ยมันก็จะแบ่งออกได้เป็นสามชนิด เด็กๆอนุภาคเนี่ยได้แก่อะไรบ้าง หนึ่ง อะตอม นะคะ สอง โมเลกุล สาม ไอออน เนาะ อะตอมเนี่ยนะคะจะเป็นของธาตุเดี่ยวๆลูกอย่างเช่นอะตอมของโลหะเนาะ Na โซเดียมนะคะโพแทสเซียมรูบิเดียมพวกนี้คืออยู่ในรูปของอะตอม หรือหมู่แปดก็ได้เนาะฮีเลียมนีออนพวกนี้เป็นอะตอมหมดเลย ถ้าโมเลกุลเนาะก็จะเป็นนะคะพวกธาตุที่อยู่ในรูปโมเลกุลอย่างเช่นไฮโดรเจนไนโตรเจนอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะหรือเป็นสารประกอบเนาะอย่างเช่นสารประกอบโควาเลนต์ก็คาร์บอนไดออกไซด์นะคะไนโตรเจนไดออกไซด์แบบนี้ลูก หรือจะเป็นสารประกอบไอออนิกก็ได้นะ NaCl เค ซี แอล พวกนี้ก็ถือเป็นโมเลกุลแต่ว่าถ้าตามหลักสูตรสสวทตอนนี้เขาจะเรียกว่าเป็นสูตร นะเป็นสูตรหน่วยนะคะไอออนก็จะเป็นพวกที่มีประจุเช่น เอ็น โอ สามลบ K บวก ซี แอล ลบ นะพูดง่ายๆก็คือต้องเห็นประจุถ้ามีประจุเราเรียกว่าไอออน แล้วก็จำให้ได้ก่อนสามแบบแค่นี้เองค่ะ โอเคทีนี้นะเรามาขึ้นเนาะโมลเนี่ย มันก็จะมีสูตรอยู่ อันนี้พี่จะสอนเป็นสูตรลัดเลยเนาะโมลคือ G หารด้วย M นะคะ เท่ากับ V ดี เอ็ม กำลังสามหารด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ นะคะเท่ากับ ซี วี หารด้วย หนึ่งพัน แล้วก็เป็น จำนวนอนุภาค หารด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม นะเด็กๆจดสูตรนี้ไปเลยลูก เนาะเป็นสูตรลัดนะจ๊ะ นี่ เราก็จะทำเป็นสีแบบ สีสวยๆ <laughs> อ่าอุ้ยไม่ได้ ปัญหาชีวิตเหลือเกิน อ่ะ <laughs> มีปัญหากับ Good Note เพราะว่ามันอัปเดตใหม่ตลอด อ่ะ เอาใหม่ โมลในที่นี้หมายถึงโมลโมเลกุล เด็กๆจดไว้ โมลในที่นี้หมายถึงโมลโมเลกุล นะคะ โดยที่ G เนี่ยมันก็หมายถึงมวลของสาร มวลของสารหน่วยจะต้องเป็นกรัม เนาะ กรัมเนี่ยสัญลักษณ์ก็คือเป็น G เล็กค่ะ เราจะเขียนแบบนี้ค่ะ จำไว้นะ G คือมวล หน่วยเป็นกรัม M ก็คือเป็นมวลโมเลกุล เนาะ หรือว่าจะเป็นมวลต่อโมลก็ได้ ซึ่งปกติมวลโมเลกุลเนี่ยมันจะมีหน่วยหรือไม่มีหน่วยก็ได้ ถ้ามีหน่วยเนี่ยก็จะเป็นกรัมต่อโมล นะคะ เด็กๆอาจจะเจอในสสวทนะคำว่ากรัมต่อโมล อืม อ่ะได้นะคะ V เนี่ยคือปริมาตร ปริมาตรในที่นี้เนี่ยต้องเป็นที่ เอส ที พี คนที่จะมีปริมาตรเนี่ยจะมีเฉพาะแก๊สเท่านั้น โดยที่เราต้องรู้ว่าแก๊สใดๆก็ตามอะค่ะ หนึ่งโมลเนี่ย จะมีปริมาตร เท่ากับ ยี่สิบสองจุดสี่ นะคะ ดี เอ็ม กำลังสาม ที่ เอส ที พี เสมอ โอเค เด็กๆคะ ดี เอ็ม กำลังสามเนี่ย มันคือลูกบาศก์เดซิเมตรลูก แต่ว่าเราก็จะเรียกมันว่าลิตรก็ได้ เนาะเหมือนกันนะ พี่จะบอกว่าแก๊สใดๆหนึ่งโมลมีปริมาตร ยี่สิบสองจุดสี่ นะคะ ดี เอ็ม กำลังสามหรือลิตรเหมือนกัน ที่ เอส ที พี เอส ที พี เนี่ยหมายถึงอุณหภูมิและความดันมาตรฐาน จดไปเองนะคะ คือที่สภาวะอุณหภูมิและความดันมาตรฐาน โดยที่อุณหภูมิเนี่ยจะต้องเป็นศูนย์องศา ความดันเนี่ยคือหนึ่งบรรยากาศ ความดันเนี่ย นะคะ หน่วยมันจะเป็นบรรยากาศหรือที่เรียก เอ ที เอ็ม ภาษาอังกฤษก็คือ atmospheric pressure พี่จะจดแค่นี้ อ่ะโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้เป็นสูตรนี้ออกมา เราสามารถที่จะหาโมลนะคะได้ ถ้าเกิดว่าเรารู้ปริมาตรของแก๊ส เราก็ หารด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ แต่ปริมาตรในที่นี้หน่วยจะต้องเป็น ดี เอ็ม กำลังสาม ซี วี ส่วนพัน อันนี้จะใช้ในกรณีที่เรารู้ความเข้มข้นของสารละลายนะคะ ซึ่งหน่วยเนี่ยก็จะต้องเป็นโมลต่อลิตรเท่านั้น C เนี่ยคือความเข้มข้นค่ะ ของสารละลาย หน่วยก็จะเป็นโมลต่อลิตร หรือโมลต่อ ดี เอ็ม กำลังสามนั่นเอง V เนี่ยคือปริมาตร ของสารละลาย เนาะ ปริมาตรในที่นี้หน่วยต้องเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ก็คือ ซี เอ็ม กำลังสาม นะคะ สุดท้ายเนี่ย ถ้าเกิดเราอยากได้โมล แต่เรารู้จำนวนอนุภาค อย่างเช่น เรารู้โมเลกุล เนาะ ถ้าเรารู้จำนวนโมเลกุล เราจับหารด้วยไอ้เจ้า หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม ได้เลย เราจะได้โมลออกมา อันนี้ก็คือจะเป็นสูตรที่จะใช้ในการคำนวณ แต่ทีนี้ความเป็นจริงแล้วอะนะคะ ในการคิดโมลอะมันไม่ได้มีแค่วิธีเดียว นะคะ ปกติเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่ามันมีวิธีอะไรบ้าง เพื่อที่ว่าเวลาเราไปทำข้อสอบจริงๆอะค่ะ เราจะได้เลือกใช้วิธีให้ถูกกับโจทย์ ความเร็วมันก็จะแตกต่างกันออกไป อย่างเช่นนะ เราควรรู้พื้นฐานก่อนว่าการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ในการหาโมลทำยังไง หรือในการเปลี่ยนหน่วยจากโมลเป็นหน่วยอื่นทำยังไง สอง factor factor เนี่ยก็คือการตัดหน่วย ซึ่งโรงเรียนนะคะทั่วไปเนี่ยก็จะต้องสอนแน่นอน มันจะเป็นตามหลักสูตรสสวท นะคะ แล้วก็ต้องทำให้เป็นค่ะว่าเราจะเปลี่ยนหน่วยยังไง โดยใช้ factor สาม ก็คือสูตร เนาะ ถ้าเราท่องสูตรได้จำหลักได้ เราก็จะทำข้อสอบได้ไว นะคะ และอีกวิธีหนึ่ง นะคะ ก็คล้ายๆสูตร ก็คือเราจะทำลงไปเลย โดยต้องรู้ความสัมพันธ์ของสาร เนาะ มันก็จะทำให้เราทำข้อสอบได้เร็ว อย่างเช่น เราจะไปทำข้อสอบ choice ที่โรงเรียน choice เนี่ย นะคะ ต้องอาศัยความเร็ว สมมุติเรามีเวลาทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมง แต่ว่าจำนวนข้อเนี่ยมันมีทั้งหมด หกสิบ ข้อ นะคะ หรือ สามสิบ ข้อ จะทำยังไงให้ทัน แบบนี้ค่ะ การใช้สูตรก็ไม่ได้แปลว่าเราจะทำข้อสอบได้ทันเสมอไป เนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเราต้องใช้สูตรหลายครั้งนะ หลายสูตรพร้อมกันเนี่ย มันก็จะติดทำไม่ทัน นั่นเองค่ะ โอเค ทีนี้มาดูแบบกระชับกระชับเนาะ ตัวอย่างนะคะ ก็อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าโจทย์เนี่ย เขาบอกว่ามีกลูโคส เนาะ กลูโคสเนี่ย เก้าสิบ กรัม นะคะ เขาอยากรู้นะว่ามันคือกี่โมล เราทำได้ไหมคะข้อนี้ ทำได้ค่ะ ไม่ยากเลย การจะหาจำนวนโมลนะ เราก็เลือกสูตรให้ถูกแค่นั้นเอง เนาะ เราก็ไปหาสูตรค่ะที่มีหน่วยเป็นกรัม กรัมคือ G ค่ะ กรัมคือ G ก็คือตัวนี้ค่ะ แปลว่าเราก็ต้องเลือกสูตรนี้ โมลก็คือ G ส่วน M แค่นั้นเองค่ะ เราหยิบสูตรนี้มาใช้ เด็กๆคะ ทำไมใช้สูตรนี้ได้เลยล่ะ เนาะ กลูโคสเนี่ย เขาเป็นสารประกอบที่อยู่ในรูปโมเลกุลลูก สูตรจะเป็น ซี หก เอช สิบสอง โอ หก ให้รู้ไว้นิดนึงนะคะ โอเค เราหยิบสูตรนี้ขึ้นมานะคะ จากนั้นเนี่ยเราแทน G นะก็คือมวลเป็น เก้าสิบ กรัม M เนี่ยก็คือมวลโมเลกุลเนาะ ถ้าเรารู้สูตรของสารเราสามารถหามวลโมเลกุลได้ มวลโมเลกุลเป็นเท่าไหร่นะ ก็ให้เรานะคะ รวมมวลอะตอมของธาตุทุกตัวเข้าด้วยกัน จะมีง่ายนะคะ เอามวลอะตอมของธาตุทุกตัวรวมด้วยกัน มีกี่ตัวก็รวมให้หมด คาร์บอนเนี่ยมีทั้งหมด หก ตัว แล้วก็ใส่ หก ก่อน แต่คาร์บอนหนึ่งตัวเนี่ยคือ สิบสอง เด็กๆจะต้องกลับไปดูในตารางธาตุนะคะ เลขมวลจะมีค่าเท่ากับมวลอะตอมเลย C คือ สิบสอง H คือ หนึ่ง O คือ สิบหก เนาะ ก็จะเป็น หกคูณสิบสอง บวก H เนี่ยมี สิบสอง ตัว สิบสองคูณหนึ่ง ค่ะ บวก O เนี่ยมี หก ตัว ก็ หก คูณด้วยอะไร สิบหก O หนึ่งตัวคือ สิบหกอะค่ะ เด็กๆไปนั่งรวมกันให้หมด หนูจะได้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ จับยัดตรงนี้นะคะ เราจะได้เนาะ ก็จะเป็นโมลเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะคะ นี่คือคำตอบ แปลว่ากลูโคส เก้าสิบ กรัมเนี่ย ก็คือเท่ากับ ศูนย์จุดห้า โมลแค่นี้เอง ถูกปะ เราแค่ตีโจทย์ให้ถูกเนาะ แล้วเราก็เลือกนะคะสูตรนะมาใช้ แล้วก็ยัดแทนค่าลงไปแค่นั้นเองค่ะ สอง นะคะ เอ็น เอ ซี แอล สิบสองจุดศูนย์สี่ คูณ สิบกำลังยี่สิบห้า โมเลกุล เท่ากับกี่โมล โอเค ทีนี้นะคะ เงยหน้าขึ้นนะคะ ในการหาจำนวนโมล ถ้าเรารู้จำนวนโมเลกุลเนี่ยไม่ยากเลย เราก็เลือกสูตรนะคะ ที่มีโมเลกุล นั่นก็คือสูตรนี้ค่ะ จำนวนจำนวนอนุภาคหารด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม เราจะสามารถหาโมลได้เนาะ ซึ่งพี่จะเปลี่ยนคำว่าอนุภาคเนี่ยเป็นโมเลกุลโอเค จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวแทนค่าลงไปเนาะอ่ะนะคะ เราจะเห็นว่า สิบกำลังยี่สิบสาม เนี่ยนะคะ มันสามารถติดตัด สิบกำลังยี่สิบห้า ได้ ก็คือจะเป็น หนึ่งร้อย เนาะ คือถ้าฐานเหมือนกันนะคะ หารกันอยู่เนี่ย ให้เราเอาเลขชี้กำลังเนี่ยมาลบกัน เด็กๆก็ตี ยี่สิบสาม ขึ้นไปข้างบน มันก็ได้ลบ ยี่สิบสาม ตรงนี้ค่ะ มันก็คือ สิบกำลังสอง หรือ หนึ่งร้อย นั่นเอง ส่วน หกจุดศูนย์สอง เนี่ยเราตัด เราจะได้ สอง ก็ สองคูณหนึ่งร้อย นะคะ โอเค เราก็จะได้เป็น สองร้อย โมล ก็ตอบสองร้อย เห็นปะ ยากไหมคะไม่ยากเนาะหนูแค่เลือกสูตรให้ถูก ถ้ารู้โมเลกุล เนาะก็ใช้สูตรนี้ค่ะ โอเคนะอ่ะ ไปต่อนะจ๊ะ ข้อที่สามเนาะถ้าเกิดว่าโจทย์บอกว่าแก๊สไนโตรเจน เนาะห้าโมล มี ปริมาตร กี่ ดี เอ็ม กำลังสาม ที่ เอส ที พี นะคะ สังเกตโจทย์ข้อนี้ค่ะเขาให้จำนวนโมลมาแล้วเนาะแก๊สเนี่ยคือไนโตรเจนไนโตรเจนคือ N ห้อยสอง นะคะตัวนี้จะอยู่เป็นคู่เสมอนะคือ อีธาตุตัวนี้จะไม่อยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยของเขาเนี่ยคือเป็นโมเลกุล แบบนี้เรียกโมเลกุลนะไม่ใช่อะตอมถ้าอะตอมเนี่ยต้องเป็น N เฉยๆเราก็ต้องรู้เองว่านะคะธาตุตัวไหนบ้างล่ะที่อยู่ในรูปโมเลกุล โอเค เราก็ต้องเรียนเนื้อหาเนาะมีปริมาตรกี่ลิตรเนาะ ดี เอ็ม กำลังสามเนี่ยเป็นหน่วยของปริมาตร ซึ่งเขาพูดที่ เอส ที พี เอส ที พี ก็คือศูนย์องศาความดันหนึ่งบรรยากาศ นะคะเราก็จะเลือกใช้ สูตรนี้ค่ะ เด็กๆโมลเท่ากับ V หารด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ เนี่ยเราใช้สูตรนี้ เราจะใช้สูตรนี้ได้ก็ต่อเมื่อเรารู้ปริมาตรของแก๊สที่ เอส ที พี ซึ่งไนโตรเจนเนี่ยก็เป็นก๊าซเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ เราแทนจำนวนโมลลงไปนะคะโจทย์บอกเป็นห้าโมลก็แทน V พี่ย่อเหลือแค่นี้แล้วกัน พี่ติด V แค่นี้นะคะ จับย้ายขึ้นไปคูณ ห้าคูณยี่สิบสองจุดสี่จะได้เป็น หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะจุดศูนย์ ตอบหน่วยเป็น ดี เอ็ม กำลังสามที่ เอส ที พี ค่ะ โอเคอันนี้คือปริมาตรของก๊าซไนโตรเจนค่ะเด็กๆ เราก็จะได้เป็นข้อสามออกมาเห็นปะคะว่ามันเป็นไงมันไม่ได้ยากเราแค่เลือกสูตรให้ถูกแค่นั้นเองเราแทนค่า สุดท้ายคือข้อสี่เนาะ นะคะถ้าเกิดว่าโจทย์เนี่ย เขามีนะคะสารละลายมาให้เรา เขาบอกว่าสารละลายเนาะของ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช เข้มข้น ศูนย์จุดสอง โมลต่อลิตร จำนวน ห้าร้อย ซี เอ็ม กำลังสาม จะมีกรดอะซิติก ละลายอยู่ กี่กรัม อืม โอเค เด็กๆดูข้อนี้ค่ะ โจทย์ข้อนี้เนี่ยพูดถึง นะคะ เจ้าสารละลายของ ซี เอช สาม ซี โอ เอช ตัวนี้เป็นกรดอะซิติก เด็กๆรู้ไหมว่ากรดอะซิติกเนี่ยเอาไว้ทำอะไร เอาไว้ทำน้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูเนี่ยเป็นสารละลายค่ะเด็กๆ เกิดจากการนำน้ำบริสุทธิ์มาผสมกับเจ้ากรดอะซิติกนั่นเอง ซึ่งถ้าเราอ่ะเคยกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ เราต้องใส่น้ำส้มสายชูลงไปใช่ไหมคะ น้ำส้มสายชูที่ว่าเนี่ยมันก็จะไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้น เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความเจือจาง อาจจะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยมวลต่อปริมาตรอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาให้ความเข้มข้นมานะคะเด็กๆ ให้หนูดูที่หน่วยตรงนี้ โมลต่อลิตรเนี่ยเป็นหน่วยของความเข้มข้น แสดงว่าตรงนี้หมายถึง C นั่นเอง นะ C คือความเข้มข้นเนาะ จำนวน ห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร อันนี้คือปริมาตรของสารละลาย นะคะ ซี เอ็ม กำลังสามเนี่ยเป็นหน่วยของปริมาตร เขาพูดถึงสารละลาย V นี้ก็ต้องเป็นของสารละลายค่ะ โจทย์ถามว่าจะมีกรดอะซิติกละลายอยู่กี่กรัม เจ้าอะซิติกก็คือ ซี เอช สาม ซี โอ เอช กี่กรัมก็คือถามเป็นมวล ถาม G อ่ะพูดง่ายๆ เนาะ สูตรนะคะ เราก็จะใช้ สองอันนี้มาชนกันค่ะเด็กๆ เราจับ G ส่วน M เท่ากับ ซี วี ส่วนพัน ถ้าเราแทนความเข้มข้นกับปริมาตรลงไป นะคะ แล้วก็มวลโมเลกุลของเจ้ากรดอะซิติกเนี่ย เราจะได้มวลของเขาออกมา เอาจริงๆเนี่ยเราสามารถไปหาโมลก่อนก็ได้นะ เช่น ถ้าหนูรู้ C รู้ V แล้วในโจทย์ เนาะ หนูแทนค่าหนูได้โมลของกรดอะซิติก จากนั้นเนี่ยหนูจับยัดกลับเข้าไปใน G ส่วน M หนูแทนมวลโมเลกุลหนูจะได้เจ้า G ออกมา ทีนี้เราก็ต้องรู้หลักการนะว่าโมลในที่นี้หมายถึงของใคร โมลในที่นี้ไม่ใช่โมลของสารละลายนะคะ แต่ว่าเป็นโมลของตัวถูกละลายหรือเจ้ากรดอะซิติกนั่นเอง โมลเนี่ยเราจับมาเท่ากันอ่ะพูดง่ายๆ โมลในที่นี้คือโมลของกรดอะซิติกเด็กๆ แต่โมลเนี่ย เราคิดจาก G ส่วน M ก็ได้ใช่ไหมคะ หรือ ซี วี ส่วนพันก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จับมันมาเท่ากันธรรมดา เพราะ G ในที่นี้นะคะ ก็จะเป็นของกรดอะซิติก ส่วนมวลโมเลกุล ก็ต้องเป็นของเขาด้วย มวลโมเลกุลเนี่ยเป็นเท่าไหร่ เนาะ เจ้าตัวนี้ค่ะจะมีมวลโมเลกุลเป็นหกสิบ C เนี่ยมีทั้งหมดสองตัวก็ใส่สอง หนึ่งตัวคือสิบสอง เราจะเห็นว่า H เนี่ยมีทั้งหมดสี่ตัว เด็กๆคะ H ตรงนี้สาม ตรงนี้สามนะคะตรงนี้หนึ่งเนาะเจอเนาะสามกับหนึ่งบวกกันเป็นสี่ พูดง่ายๆค่ะหนูรวมจำนวน ธาตุเข้าด้วยกันนะเอาเลขห้อยมาบวกธรรมดาสี่คูณหนึ่งได้สี่ นะคะแล้วก็หนูเห็น O ใช่ไหมคะ O เนี่ยจะมีอยู่สองตัวก็ใส่เป็นสอง แล้วก็คูณสิบหก ก็ได้เป็นยี่สิบสี่บวกสี่บวกสามสิบสอง อ่ะทันไหม จะรวมกันเป็นหกสิบดังนั้นมวลโมเลกุล ของเขาก็คือหกสิบ ความเข้มข้นเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดสอง นะคะแทนค่าลงไปเลยค่ะปริมาตรคือห้าร้อยลูกปัดเซนหาร หนึ่งพัน เนาะ ห้าร้อยตัดห้าร้อยหนึ่ง ห้าร้อยสอง สองตัดตรงนี้ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง จากนั้นย้ายหกสิบขึ้นไปคูณ เราจะได้ออกมาว่า G ก็คือ หกจุดศูนย์ นะ G เนี่ยเป็นหกแปลว่าอะไร แปลว่ามีกรดอะซิติกละลายอยู่หกกรัม แค่นั้นเอง แต่เด็กก็เอาอันนี้ไปต่อนะหนูก็จะสามารถหานะคะปริมาณที่โจทย์ถามได้ เพราะฉะนั้นเราเห็นไหมคะถ้าเกิดว่าเราเข้าใจหลักการของ ของสูตรเนื้อหาเนาะว่าโมลคืออะไร เราจะสามารถทำข้อสอบได้ง่ายมากๆเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาที่เราไปสอบจริงๆนะคะ ข้อสอบก็จะไม่ได้ง่ายขนาดนี้ค่ะทุกคน บางทีเนี่ยการใช้สูตรก็จะช้า ถ้าเกิดว่าเราเลือกวิธีอื่น นะอย่างเช่นการเทียบบัญญัติ ก็อาจจะเร็วกว่าก็ได้นะ หรือ factor นะ หรือ นะคะถ้าโจทย์เนี่ย มันมีแบบ ให้เลือกว่าถูกกี่ข้อผิดกี่ข้ออย่างเช่นมีกขคงถามว่าข้อใดถูกบ้างแบบนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเรานั่งจับสูตรเท่ากันทุกข้อเนี่ยมันก็จะช้า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจหลักการของเนื้อหาตรงนี้แล้วอะค่ะเวลาเราไปทำจริงๆอะเราสามารถทดลงไปได้เลยแล้วไม่จำเป็นต้องจับสูตรมาเท่ากันแบบนี้มันก็จะมีวิธีอยู่ ซึ่งตรงนี้นะคะพี่ก็จะสอนในคอร์ส อืม โอเคถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนสนใจเรียนเคมีนะคะ อ่าก็สามารถที่จะทักเข้ามาในบ้านฟ้าได้เนาะ Facebook นะคะเคมีครูพี่บาเบล นะคะหรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ เนาะแอดครูพี่เบลก็ได้นะคะแล้วก็มาเจอกันในคอร์สนะบ๊ายบาย